ว่าแต่ว่าค่ายมวยของเสี่ยนี่ใหญ่โตจริง ๆ เลยนะครับ รายได้คงจะเยอะสินะครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่เท่าคุณพิพัฒน์หรอก
โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปประชุมครับ
เอาละครับ
งั้นขอตัวก่อนนะครับถ้ายังไงก็โทรหาผมนะ
อ๋อครับผมครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
ไปเปียกส่งแขกดิ
ไปไอ้น้อง
ไม้เหลือ มีใครอยากได้ไม้เปล่า เอาไม้เปล่า ไม่เอาเหรอ เอาไหม ดี
ปิดก่อน
ไอพิพัฒน์มันโลภจริงๆมึงว่าไหม
ใช่ครับเสี่ย ผมหันมาหลายคนแล้วโลภจังซี่ จังใด เสี่ยก็ระวังโตไว้บ้างก็ดีเด้อครับ
ตะโกนเลยตะโกนเลยตะโกนเลย
ครับเสี่ยผมอ่ะก็ไม่ค่อยชอบพวกมันเหมือนกันครับไอ้คุณพิพัฒน์เนี่ย
เออกูรู้แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วง
อุ้ยบ่แม่น ฮัลโหล ครับ ครับผมครับ ฮะ บ่ได้ยิน ครับ ว่าจังไหนก็ครับ อ๋อคุณพิพัฒน์บ่ครับ ครับผมครับได้ครับ เดี๋ยวครับคุณพิพัฒน์โทรมาครับ
ฮัลโหลคุณพิพัฒน์ว่าไงครับ
เสีย ไหนเงินที่นัดกันไว้ล่ะ แล้วเสียจะให้ผมเมื่อไหร่ ลูกน้องผมน่ะโทรมาบอกว่ายังไม่ได้ มันยังไงกันเนี่ย
อะไรกันวะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมว่า พวกมันคงไปทะเลทรายนะครับ อีกสักบ่ายโมงเสีย คุณพิพัฒน์ส่งเงินไปรอส่งคนไปรอได้เลยนะครับ ผมว่า
ครับ นั้นฝากจัดการด้วยนะครับ
ครับผมได้เลยครับ เฮ้ย เก็บดิ พวกเองสองคนไปดูออสตีอ่างดิ กูให้มันเอาเงินมาให้คุณพิพัฒน์ตั้งนานแล้ว ทำไมคุณพิพัฒน์ถึงโทรมาบอกว่ายังไม่ได้เงินอีกวะ หรือว่ามันจะโกงเงินกูแล้วหนีไปวะ
โอ้เสีย มีพระคุณกับมันขนาดนี้ ผมว่า จังใดมันคงบ่โกงเงินเสียดอกครับ เดี๋ยวผมกับบักเปียก สิไปเบิงให้เสียเด้อครับ
ดีไปเลยไป
ไปบักเปียก บ่ฮู้ว่าบ่สองโตนั่นมันเอาเงินไปส่งถึงไหนเนาะ
เฮ้ย ไอ้เป๋
ว่าจังใด
มึงว่า พวกมันสองคนน่ะ จะเอาเงินหนีไปหรือเปล่าวะ
มันบ่แน่ เงินมันบ่เข้าไผออกไผ
แล้วถ้าเป็นมึงอ่ะ จะกล้าขโมยเงินเสี่ยหรือเปล่าวะ
ถ้าเป็นกู เงินตั้ง10 ล้านบาทนะมึง เป็นมึงเอาบ่
ถ้าเป็นกูนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันตั้ง10 ล้าน กูจะเอาไปให้แม่กูซื้อรถว่ะ
แม่น แหมจะได้ไหม เฮ้ยบักเปียก ห้องไหนวะบักหาสองตัวนั่น บักเปียก ห้องนี้บ่
ห้องนี้แหละ เสี่ยบอกกูห้องหมายเลข9นี่หว่า
เออจังสันมึงก็เข้าไปเลย ได้ยัง
ยังว่ะไอ้เป๊มาช่วยกูดูดิ
สาเนาะมึงเนาะ เร็ว
ได้แล้วว่ะ
เร็วเลย พอสิพอมึงสิมานี่นี่ ปาดไอ้ยังบักเปียก ปาดไอ้ยัง
เอ๊ะ
ยังของมึง
ตบตบตบเป๊ไอออนไออานตายแล้ว
ไหน เฮ้ยศพ
เฮ้ยไอเป๊เอ้ย
บักเปียก เอาจังดี
มึงโทรหาเตียโทรหาเตีย
บักเปียกก็ได้ ได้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 
เร็วเร็วเร็ว เออ เป๊
ฮัลโหล
เอ้ยเร็ว
เสีย เสียบ่ครับ
เฮ้ย ไปกูกลัวเฮ้ย
บักออด ก็บักอางตายแล้วครับเสีย ผมว่าคุณพิพัฒน์มันเล่นมาซื้อกับเฮาแน่นอนเลยเสีย
เฮ้ยเป๊เร็ว
เฮ้ย อภิพัฒน์ กูว่าแล้วเชียว มันดูแปลกๆไม่น่าไว้ใจ
เป๊ เอ้ย
งั้นพวกมึงสองคนรีบกลับมาเลยกูว่าวันนี้พวกมึงต้องเตรียมขัดปืนแล้วล่ะ
ครับเสีย ไปบักเบียกไป เร็ว ไปเฝ้านี่ ไปไปไปเร็ว เร็วเนี่ยมึงนี่โอ้ยขากูเนี่ยเนาะ โอ้
พวกมันเอาเงินมาให้แล้วหรือยัง
นาย ผมว่า มันต้องเบี้ยวแล้วแน่ๆเลยฮะนาย ยังไม่เห็นหัวพวกมันเลยสักคน
เออ งั้นก็รีบกลับมา เราคงต้องคุยกับพวกมันอีกยาวแน่
ฮะ ฮะ ฮะนายจะกลับเดี๋ยวนี้แหละฮะ เฮ้ย นี่ก็ห้องเบอร์9นี่หว่า หรือว่า พวกมันจะเอาเงินวางไว้ผิดที่วะ ห้องผู้หญิงนี่หว่า สวยซะด้วยสิ มันเงินไว้ไหนวะ เฮ้ย มีคนมา
หัวสองตอนนี้ถึงที่หมายแล้วขอกำลังเสริมเปลี่ยน
มาอีกวะ เฮ้ยคุณตำ
เดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับผมผู้กองครับจากสถานีตำรวจวัน
คือคุณตำรวจคะดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ พอดีว่าผมสงสัยห้องข้างๆของคุณจะซุกซ่อนสิ่งที่ผิดกฎหมายไว้ผมก็เลยจะขออนุญาตคุณเข้าตรวจห้องข้างๆได้เปล่าครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ คุณตำรวจคะนี่เตียงค่ะหน้าต่างอยู่โน่น
ครับ เตียงน่านอนดีนะครับ
เฮ้ย ซวยแล้ว ตำรวจมาทำอะไรในนี้วะ ถ้ามันรู้ว่างัดห้องเข้ามาโดนจับแน่กู ชิบหาย วันนี้เอาปืนมาด้วย เฮ้ย มันจะเดินมาทำอะไรตรงนี้วะ รู้มันเห็นเราแล้ว เป็นไงเป็นกันวะ
เฮ้ยแกเป็นไงวะ
แล้วแกเข้ามาทำไม
กูมาทำตามหน้าที่แล้วมึงล่ะ คุณใคร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
กูบอกให้วางปืนลง
แกระวังคุณลง
กูบอกให้วาง
อะไรกันอีกวะเนี่ย เฮ้ย
ลากเลย
ฮัลโหลค่ะ ทางร้านพอจะมีกล่องเหมือนเมื่อกี้สัก2 ใบไหมคะ ค่ะ ฉันจะออกไปเอานะคะ ค่ะ